ศุภณัฏฐ์ ชิงคืนแล้วทำทางขู่ทิ้งที่ว่างให้ศุภณัฏฐ์ฉบ มีปกเกล้าตามติดครับศุภณัฏฐ์สลัดได้สลัดปกเกล้าได้ทีนี้เหลือว่าจะหาเพื่อนเจอหรือไม่ไม่เจอครับไปเจอทอมเบียร์ซะก่อนเข้าใจกันครับเป็นบอลทางทรูแบงค็อกที่เอเวอร์ตัน ทอมเบียร์ โดนบีบก็ไหลถึง ปฏิวัติเล่นสั้น ตรงนี้ไม่แม่นมาทางของชูสหากบกาทองชูส ถือตัวแล้วสุดท้าย ว่าจังหวะจบเนี่ยงัดบอลมากเกินไปพยายามฟ้องว่าโดนรบกวนอยู่นะครับ
โดนบัง ลายที่จะส่งครับนี่ครับไปเสียบอลตรงนี้ มีเพื่อนรออยู่นะครับเป็นสุภชัยเจเด็ดแล้วก็บัวเคียแต่ว่า ปกเกล้าแล้วครับที่เข้ามาแล้วก็พัวพันทำให้ ทางฝั่งของเองก็ทำอะไรได้ไม่ถนัดนะครับสุดท้ายตัดสินใจยิงเองครับข้ามคานออกไป
50-50 ก็โดนสลักเคลียร์มา เคลียร์แล้วสุภชัยเอาลงพื้นได้ครับดูดลูกนี้สวยสุภชัยข้างในมาแล้วต่อซัดเองปฏิวัติเอเวอร์ตันมาจิ้มทิ้งได้ก่อนที่ศุภณัฏฐ์จะซ้ำแล้วครับโอ้โห
เอาละครับ10 นาทีแรกมีโอกาสในการจบแบบ ได้ลุ้นแล้วครับเป็นฝั่งของทางบุรีรัมย์ก่อนนะครับ จากบอลตรงนี้ที่ไม่มีธงนะครับแล้วสุภชัยเอาบอลลงได้ดีมาก แต่งหนีเพื่อจะเข้าขวาเพื่อปั่นครับโอ้โหแล้วจังหวะปัดของปฏิวัติเองออกมานี่ก็ มีศุภณัฏฐ์ที่เตรียมที่จะซ้ำแล้วนะครับต้องโชว์เอเวอร์ตันนะครับที่ยังตามมาเคลียร์ทิ้งเอาไว้ได้
ยาวมาศุภณัฏฐ์เล่นได้ คลองบอลดวลกับสุพรรณกระชากแล้วเปิดมาให้โบเคีย <laughs> เลยครับว่าโบเคียถลำเลยบอลแล้วตรงนี้วันชัยก็โดน คูสยกฉลับทางวันชัยบอลทุ่มของบุรีรัมย์แหละครับ
จังหวะในกรอบที่จะเข้าฮอสตรงนั้นครับของโวเคีย บอลมันย้อนหลังไปด้วยนะครับจังหวะจ่ายของทางศุภณัฏฐ์
ตัวในจิราดี้ครับจิราดี้ขวาสุดโล่ง ไหลต่อให้นิติพงศ์มีเวลาได้บรรจงย้อนมาให้กับทาง <laughs> มันขวางเองครับแม่บูเซนกับทิติพันธ์ บอก็ ไหลมาศุภณัฏฐ์ พลิกได้ โดนจิ้มตรงนี้ผู้สินไม่ว่าอะไรแย่งได้ของทาง ปกเกล้า ก็โดนเป่าฟาวแล้วครับ
จังหวะการเป่าของทางผู้ตัดสินสรายุทธจักเงินครับ ก็ดูทำให้ฝั่งของทรูแบงค็อกไม่ค่อยเห็นด้วย ศุภณัฏฐ์นะครับ โอ้นี่จิ้ม ชี้ไปที่จุดเกิดเหตุของเอเวอร์ตันนะครับเนี่ยดูจากตรงนี้นี่ก็แหมเป็นอีกครั้งหนึ่งที่ เหมือนเท้าของเอเวอร์ตันก็ถึงบอลด้วยนะครับ โอ้โห ดูอีกครั้งนะครับ เหมือนจะเป็น ขาหนีบนะครับ นี่ครับ โอ้สำคัญเลยนะครับเพราะว่าบุรีรัมย์เองก็ยังมีโปรแกรม ในศึกถ้วยฟุตบอลเอเชียรออยู่ด้วยนะครับ ACL Elite คนที่รออยู่เนี่ยกลายเป็นตัวริมเส้น อย่าง ทางเจฟเฟอร์สันทาบินัสนะครับ
คูสเก็บได้ใหม่ เป็นบุรีรัมย์ปล่อยเอาทุ่มแล้วครับคูส บอลทุ่มมีงัดกันผู้สินเฉย โบเคียขืนแล้วตรงนี้ ออกข้าง สุภชัย กับวันชัย วันชัยเลยมาถามหน่อย เป็นบอลทุ่มนะครับ ไม่มีเสียงนกหวีด
บอลเคียนี่ยังลุกไม่ขึ้นนะครับ จากตรงนี้ครับที่บังอยู่แล้วสุดท้าย สุภชัย ตามมาแล้วก็ไม่ได้เล่นที่บอลนะครับก็กลายว่าเขาก็ไปปะทะกับทางวันชัยอีกรอบ
อย่างนี้ให้ฟาวครับ
ครับ
อ๋อนี่ก่อนหน้านี้มีก่อนหน้านี้
อ๋อไปปะทะกันก่อนแล้วครับ
มีก่อนหน้านี้ก็เลย <laughs> มีแบบ มีเชิงทั้งคู่นะครับ
<laughs>
มีเชิงทั้งคู่ไม่โฉงฉางแล้วครับ
ใช่ครับ ใช่ใช่
ให้พิธิวัฒน์ สุภชัยหาช่องยอมมาชูส ตัวขวาสุดที่ศศลักษณ์บรรจงตักมาให้สุภชัยลงพื้นได้ สุภชัยพลิกเองมันเป็นซ้าย จนจิ้มออกมาต่อแถว2ซัดลูกนี้โอ้โหสวยของทางชูแล้วครับ 1-0 ที่บุรีรัมย์ขึ้นนำ
โอ้โหดีดไซก้อยลูกนี้ สุดยอดจริงๆครับเท้าซ้ายของทาง ปีเตอร์ซูสครับประตูแรกในเกมนี้มาแล้วครับโอ้โหยิงลูกนี้ หมดสิทธิ์เลยนะครับปฏิวัติ โอ้โหจังหวะที่จริงๆก็ ปุกขิกไปมา แทบจะไม่ได้จบอยู่แล้วนะครับสำหรับทางบุรีรัมย์ แต่กลายว่า เท้าซ้ายที่ก่อนหน้านี้ก็ใช้การเปิดซะเป็นส่วนใหญ่ ทำงานแล้วครับนี่ครับสุภชัยที่จับแล้วก็เต็มไปด้วยเกมรับของทางทรูแบงค็อกนะครับ บอลทะลักมาพอดีโอ้โหดีดด้วยซ้าย เสียบมุมเข้าไปเลยครับ โดนบังด้วยนะครับปฏิวัติเพราะเกมรับของทรูแบงค็อกนี่ก็ยืนเต็มกรอบเขตโทษไปหมด โอ้แล้วดีดลูกนี้นี่ยอดเยี่ยมจริงๆครับ นี่ก็เป็นประตูแรกของเขาด้วยนะครับในสีเสื้อของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับจากที่ ย้ายมาร่วมทีมใน ปีนี้นะครับในปฏิทินปี 2025 แล้วก็เป็นประตูสำคัญด้วยครับทำให้เกมนี้มีสกอร์แล้วครับหลังจากที่อึดอัดกันอยู่นาน 1-0 ครับ บุรีรัมย์ขึ้นนำแล้วครับ
ให้ไม่ได้เจอนิติพงษ์ตามติดครับเปลี่ยนแกนข้ามไปหาคูสโอ้ได้เปรียบครับคูส มีพื้นที่จี้ใส่วันชัย มองตัวเติมให้โบอาเคียจับ เป็นเอเวอร์ตันที่จิ้มทิ้งได้ทันครับโอ้โห
โอ้โหบอลแรกนี่กะเอาชนะเอเวอร์ตันเพื่อเข้าไปยิงประตูเลยนะครับ แต่สุดปลายเท้าของเอเวอร์ตันครับเคลียร์ทิ้งออกหลังไปได้ ดูบอลแรกนะครับแตะแล้วเนี่ยพร้อมที่จะง้างเลยแต่โอ้โหเอเวอร์ตัน
เจอนิติพงษ์ตามติดพาล้อหนีขวางให้กูดได้คติกุดยกไปติดตรงแถวสองสุภชัยได้เก็บตกกระชองนี่โวเคียโอ้โหไปแป๊กยังได้ไหมครับโวเคีย ย้อนมาให้กับกูดเปิดเอลตัน โขกมาได้กูดเก็บไปใหม่ จังหวะที่จะเข้าไปซ้ำนี่
ไม่ล้ำหน้าด้วยนะครับนี่ครับโอ้โหง้างจะยิงแล้วจังหวะมันเสียไปเองด้วยครับ ไม่งั้นนี่ประตูโล่งๆเลยนะครับเพราะว่าปฏิวัติเองก็ หมดสิทธิ์ที่จะป้องกันแล้วครับ โอ้เลยไม่ได้ซ้ำเลยแล้วสุดท้ายก็ได้โอกาสตรงนี้65นาทีครับ
ริมเส้นมีรุ่งรัฐให้รุ่งรัฐไหลต่อก็จะโชว์มาทิติพันธ์เปิดลูกนี้ทั้งแถวสองไม่มีใครครับ อาซิก็ไม่ไป
จังหวะเข้าไปในกรอบเขตโทษได้แล้วนะครับแต่ว่าไม่มีตัวพุ่งเข้าหาบอลครับ โอ้น่าเสียดายครับโอกาสนี้ของทางทรูแบงค็อกยูไนเต็ด จากบอลตรงนี้ครับที่ลุงรัฐแปะให้มา นี่ครับโอ้โหนี่เสาไก่นี่ไม่มีใครเลยนะครับ ซีฟโควิชที่เสาแรก อาดิชก็ไม่ถึง
คือมุมมองของ เล่นกับลุงรัฐทางซ้ายมีชูช่องตรงนี้ 50-50 ธงขึ้นแล้วครับธงขึ้นว่าทางซิฟโควิชล้ำหน้า
ก็เริ่มสร้างสรรค์โอกาสเข้าไปลุ้นในกรอบเขตโทษของบุรีรัมย์ได้มากขึ้นนะครับทรูแบงค็อก ดูจังหวะการออกตัวของซิโควิช โอ้โห
โอ้ คูอยู่ตรงนั้นนะครับ
เหมือนจะไม่ล้ำนะครับ ถ้าเราเห็นจากภาพช้าตรงนี้
โอ้คนขาหนีบ มาซิโควิช บรรจงเป่าที่เอเวอร์ตัน บอลลงพื้นมามูเซนบังแล้วก็ฉอกมาเข้าทางของทิติพันธ์ตีเสมอได้เอาละครับทุกข้อกลับคืนสู่เกม 1-1
โอ้โหก่อนหมดเวลาไม่กี่สิบวินาทีครับ โอกาสตรงนี้ของทรูแบงค็อกยูไนเต็ดครับตีเสมอได้สำเร็จครับ โอ้โห ทำให้เกมนี้ยังไม่จบง่ายๆครับ จากบอลยาวที่ก่อนหน้านี้เกมรับของทางบุรีรัมย์เก็บได้หมดเลยนะครับเอเวอร์ตันที่เป็นเป้าของทางทรูแบงค็อกนี่แทบจะชิงเล่นไม่ได้เลย
ที่ก่อนหน้านี้บุรีรัมย์จะมีโอกาสที่จะปิดเกมได้นะครับหรือว่าครองบอลได้แต่ว่าพอปิดเกมไม่ได้เสียครองบอลโดนวางยาวมาตรงนี้แหละครับ
ใช่ครับ เอเวอร์ตันจริงๆขึ้นเล่นไม่ได้ด้วยนะครับแต่ว่าต้องชมมูเซนที่ไปพิงมา โอ้เคลียร์กันไม่ขาดเองครับเกมรับของฝั่งบุรีรัมย์ครับ
ตัวจะเคลียร์เมเวตันไปแย่ขา มูเซนแย่ขาให้ทำให้จอเคลียร์ของทางฝั่งพรรษานี่เคลียร์ไม่ได้
โอ้โหแล้วธิติพันธ์วิ่งมานี่ แปรตูมเดียวเลยนะครับ นิวเอเทลิตนี่หมดสิทธิ์ครับ โอ้โหช็อกเลยครับเกมรับของบุรีรัมย์ตรงนั้นทั้งแผง1-1ครับทดเวลานาทีสุดท้าย 90+6 ทรูแบงค็อกยูไนเต็ดตีเสมอได้สำเร็จครับเกมนี้ยังไม่จบง่ายๆครับ โอ้โห
คูส ทิ้งมาให้ตัวโฉบอย่างสุภชัยตวัดมาเสาแรกบิโซลี่โอ้โห 2-1 ที่บุรีรัมย์ขึ้นนำอีกครั้งหนึ่งแล้วครับโอ้โห
โอ้โห สุดท้ายเขี้ยวเล็บของบิสโซลี่ครับ ในกรอบเขตโทษยังอันตรายอยู่เสมอครับ นาที113ครับบุรีรัมย์ขึ้นนำอีกรอบหนึ่งครับ โอ้โหจังหวะชิงเล่นก่อนมาริโอทอมเบียครับ แล้วก็ จิ้มลูกนี้เข้าไป จริงๆนี่ก็เป็นครึ่งหลังที่ ใกล้เคียงกันมากๆนะครับในเรื่องของ จังหวะแล้วก็รูปเกม โอ้แต่โอกาสในการเปลี่ยนเป็นสกอร์ครับกลายเป็นบุรีรัมย์ที่ ช่วงชิงตรงนี้ได้ก่อน จากจังหวะเซตตรงนี้นะครับดิออนคูสที่หยอดขึ้นมา โอ้โหจังหวะเขาทำเร็วของทางบุรีรัมย์ครับ สุประชัยนะครับที่โฉบไปเล่นก่อนแล้วก็ตวัดเร็วก่อนที่เอเวอร์ตันจะถึงบอลแล้ว การถึงบอลของบิโซลี่ครับ คือกลายว่ามาเนลก็ช้าไปเลยนะครับ2จังหวะที่ไม่ถึงบอล แล้วก็เป็นทางบิโซลี่ที่จิ้มลูกนี้เข้าไป ประตูที่2เขาในรายการนี้นะครับหลังจากที่ รอบที่แล้วในกิง BG ปทุมยูไนเต็ดได้2-1ครับ